ผ่านมา1สัปดาห์แล้วนะครับแม้ว่าจะสามารถจับตัวผู้ต้องหาส่วนใหญ่ได้แต่ว่ายังจับตัวการแป้งนาโหนดที่แหกคุกออกมาไม่ได้เลยนะครับวันนี้ทางรองผบ.ตร.บินด่วนไปติดตามความคืบหน้าทางคดีครับ พลตำรวจโทธนาชูวงศ์รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปที่ห้องประชุมกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีโดยเรียกประชุมตำรวจทุกหน่วยครับให้รายงานผลความคืบหน้าการประชุมก็เป็นไปอย่างเคร่งเครียดนะครับ คดีนี้ล่าสุดมีการออกหมายจับผู้ต้องหารวม8คนจับได้แล้ว6นะผู้ต้องหารายล่าสุดเนี่ยคือนายสุทธิวัฒน์ขุนณรงค์อายุ28ปีหรือว่าหนอนทุ่งลานเป็นชาวจังหวัดพัทลุงหนอนเนี่ยทำหน้าที่ขับรถเก๋งสีดำนำหน้ารถกระบะที่พานายชวลิตหรือว่าแป้งหลบหนี อย่างที่บอกนะครับว่าผู้ต้องหา6คนเนี่ยถูกจับกุมตัวแล้วเหลือแค่แป้งกับหนอนที่ยังหลบหนีอยู่นะครับ ส่วนการสืบสวนติดตามตัวนายแป้งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากพอสมควรโดยเฉพาะคำให้การของนายปอยและนายบิ๊กเป็นประโยชน์ในการติดตามตัวแต่ว่าทางตำรวจบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยนะครับ ตอนนี้กำลังตำรวจทั้งจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ภาค 9 และกองปราบสนที่กำลังเร่งติดตามตัวกันอยู่ เรื่องของการตรวจตราเฝ้าระวังช่องทางธรรมชาติที่คาดว่าแป้งอาจจะใช้หลบหนีออกนอกประเทศก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่คอยเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดกัน
ด้านพลตำรวจโทอิทธิพลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสอบสวนนายจิราวุฒิหรือว่าปอยใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงก่อนที่พลตำรวจโทอิทธิพลจะรีบเดินทางเข้าไปในห้องประชุมต่อไม่ได้เปิดเผยข้อมูลการสอบสวนบอกเพียงว่าคดีมีความคืบหน้าเป็นที่น่าพอใจแต่ขอปิดไว้ก่อนด้านนายปอยยังยืนกรานเสียงแข็งนะคะบอกว่าไม่ได้ร่วมวางแผนพาในแป้งหลบหนีและไม่ได้มีความเครียดแต่อย่างใด
มั่งนี่วันนี้เขียนเลยมา
บ่ายนี้แล้วครับ
บ่ายใจนะ
กับ
ยังเหมือนเดิมนะ
ไม่มีให้เกียรติไม่ทำให้พิธี
ฮะ
บอกไม่มีให้เกียรติ
อ๋อนี่เรายังยืนยันเลยนะ
มัน
ยืนยันว่า
เบิร์ผมไม่ตั้งใจครับ
ไม่ได้ตั้งใจ
กับ
ไม่ถึงไม่ได้ตั้งใจนี่คืออะไร
ไม่ตั้งใจอีป่านี้ไม่ดับตัวไม่ได้เปลี่ยนตัวได้มั้ง
อ๋อ ยังยืนยันเหมือนเดิม
ครับ
ล่าสุดตำรวจคุมตัวในปอยและนายจักรีหรือว่าบิ๊กแป้นน้อยไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกทั้งสองเนี่ยมีท่าทีอิดโรยนะคะหลังจากที่ถูกตำรวจคุมตัวสอบเครียดก่อนไปฝากขังภาพนี้ค่ะ
ครับ